เลนส์ macro ใช่ปะถ่ายใกล้เลนส์ธรรมดาแล้วก็ ถ่ายแบบเลนส์วายนะครับเลนส์กว้าง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมตูมตาม LiSMF นะครับในวันนี้นะครับเราเนี่ยจะมารีวิวมือถือกันครับมือถือที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะครับคือ Xiaomi Note สิบ Lite นะครับจริงๆมันไม่ใช่รีวิวหรอกเพราะว่ากะว่าจะแค่ unbox นะครับตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ Android มานานมากแล้วนะครับตัวล่าสุดที่จับก็คือ Samsung เอส แปด แต่ถ้า Samsung ใจดีอยากจะเอารุ่นใหม่มาให้เล่นก็ส่งมาได้เลยนะครับโอเควันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูว่าตัวMi Note สิบ Lite ตัวนี้มันเจ๋งแค่ไหนนะครับแล้วก็ลองสัมผัสกับมันดูว่าครั้งแรกที่เราซื้อมาเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับ ตัวนี้นะครับราคาตั้งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแต่ว่าใน Shopee เนี่ยเขาขายอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซึ่งราคานี้นะเราสามารถใช้ Shopee นะครับแบบ Cashback กลับมาเป็น coin เนี่ยได้อีก หนึ่งพัน coin นะครับนั่นเท่ากับราคาเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับแล้วคราวนี้สเปคมันเจ๋งมากเว้ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกันขอแกะก่อนเนาะ เครื่องนี้ผมซื้อมาจาก Shopee Official เลยนะครับก็คือแบบร้านของแท้ของเขาเลยนะห่อมาอย่างดีนะครับแล้วก็สั่งไปเมื่อวันพุธนะครับวันนี้วันศุกร์ได้ของแล้วนะส่งไวมากนะครับ ชิมชิมนี่ครับเอ้ยด้านไหนวะด้านนี้ Note สิบนะครับแบบนี้เลย แพ็กเกจเนี่ยอย่างหรูบอกเลยว่าหรูหราหมาเห่าห้องห้องห้องมากนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะหาว่าอะไรหาว่าบล็อกบล็อกก็ได้เดี๋ยวเรามาแกะดูซิว่าข้างในเป็นยังไงโอ้โหไอตัวพลาสติกอันนี้คือแกะยากมากนะเราอาจจะต้องมีคัตเตอร์นะครับเฮ้ยขอคัตเตอร์คนดิขอคัตเตอร์
Two thousand years later.
นี่ไม่ใช่คัตเตอร์นะครับแต่ว่านี่คือ Art Knife นะครับซึ่งเราเอาไว้สำหรับทำกันดั้มหรือว่าทำงานศิลปะนะครับเราจะกรีดมันอย่างประณีตและทนุถนอมนะครับต้องบอกเลยนะว่าเป็นมือถือ Android เครื่องละหมื่นกว่าบาทที่เราซื้อมาในช่วงแบบหลายปีมากนะครับคือผมไม่ได้จับ Android มานานมากแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังจับอะไรรู้ป่ะ iPhone หก <laughs> ไหนมาดูดิว่าเครื่องนี้มันจะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแบบที่เขาล่ำลือหรือเปล่าคือด้วยสเปคที่เราอ่านมาจากในเว็บไซต์นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่คุ้มราคามากเลยนะสำหรับคนที่ไม่อยากเปลี่ยนมือถือบ่อยๆนะครับเราลงทุนกับ Xiaomi เครื่องนี้หมื่นกว่าบาทเนี่ยผมว่ามันคุ้มมากเลยว่ะจากสเปคนะแต่ต้องลองเล่นเกมกันดูก่อนเนาะเพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยก็คงไม่พ้นการเล่นเกมเล่น Facebook นะครับหรือว่าถ่ายรูปนะครับซึ่งตัวนี้มีกล้องทั้งหมดสี่กล้องเลยนะครับ ชิมชิมมาแล้วฮะ มาแล้วครับมาสักที <laughs> ดึงออกยากจริงเนี่ย ไม่กล้าดึงแรงโกนพังโอเคครับนี่เลยเครื่องมาเป็นแบบนี้ครับในกล่องไหนดูดีว่าในกล่องมีอะไรบ้างอันนี้คือเครื่องนะครับดูตัวเครื่องเห็นปะ โอ้โหเงาวิบวับนะครับวิบวับวิบวับสติกเกอร์ที่ติดมาให้นะครับด้านหน้าโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันตรงนี้มันเขียนว่าหน้าจอเนี่ยเป็น หกจุดสี่เจ็ด นิ้วนะครับเป็น สาม ดี Curve AMOLED Display ก็คือมันเป็นจอโค้งอะเนาะเห็นปะเห็นความโค้งตรงนี้ปะเฮ้ยโฟกัสหน่อยดิเออแบบนี้นะครับเป็นจอโค้งแบบนี้เลยดีไซน์สวยมาก เฮ้ยบอกเลยว่าน่าจะคุ้มมากๆนะ เรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะ แต่รู้สึกว่ามันสวยอะเราสามารถถือได้น้ำหนักนี่คือมันไม่ใช่มือถือที่เบาแบบกองแก๊งอะมันมีน้ำหนักด้วยนะครับ มันให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเราถือบางอย่างอยู่นะครับ เออแล้วก็ตัวกล้องนะครับมีทั้งหมด สี่ ตัว กล้องที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคือ หกสิบสี่ เมกะพิกเซลครับ มี Ultra Wide แล้วก็ Macro Lens มาให้ด้วยนะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยคือ ห้าพันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์อาวนะครับ แล้วก็ใช้แบบรองรับ fast charge ด้วยนะ เออ ส่วนตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็น Qualcomm นะครับ Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ จี โอเค มาดูอย่างอื่นต่อก่อนที่เราจะเปิดเครื่องนะครับ เปิดขึ้นมาชั้นแรกนะครับ ยังไม่มีอะไร เปิดเข้ามาอีกชั้นหนึ่งดูซิว่า จะมีอะไรบ้าง ข้างในกล่องนะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้กับสายนะครับ คือต้องบอกเลยนะว่าเขาให้ของมาแบบถือว่าเต็มมากนะ อะแดปเตอร์ที่ให้มาเนี่ยเป็น ห้า โวลต์ สาม แอมป์นะครับ ก็คือ fast charge แบบชาร์จโคตรเร็วอ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูนะว่าลองใช้สักพักหนึ่งก่อนว่า ถ้าใช้จนแบบเกือบหมดแล้วเนี่ย เราชาร์จจนเต็มเนี่ยใช้เวลากี่นาทีนะครับ อ่า เปิดมาตรงนี้ก็มีที่ทิมซิมนะครับ จิ้มซิม เออ ทิมซิม มันก็เหมือนกันแหละ เออ โอเค แล้วก็มีเคสแถมมาให้เลยเว้ย โอ้โห เซอร์ไพรส์สุดๆ มีเคสมาให้หนึ่งอันครับ เป็นเคสแบบยางแบบนี้ โอ้โห ขอบคุณในน้ำใจของท่านที่ให้เรามานะครับ แต่ว่าไม่มีหูฟัง เออว่ะ ไม่มีหูฟังมาให้ แต่มีเคสให้ก็ถือว่าโอเคเนาะ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาแกะฟิล์มตรงนี้ออกก่อนนะกันเนาะ เพื่อเผยให้เห็นโฉมด้านในของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ มันคือแบบที่ป้องกันหน้าจอนั่นเองโอ้โห แต่ว่าเราการแกะของแบบนี้เนี่ยก็มีความเสี่ยงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่กับร้านนะครับ เราอาจจะยังไม่ได้ติดฟิล์ม เราสั่งของออนไลน์เนาะ อาจจะต้องไปหาที่ติดฟิล์มต่างหากนะครับ แต่นี่คือตัวเครื่องครับ โอ้โห ดำเงาวุบวับ สะท้อนเห็นด้านหลังเลยว่าสตูดิโอเรากังแค่ไหน <laughs> แล้วก็อันนี้คือตัวเครื่องด้านหลังนะครับ กล้องแจ่มมากนะครับ มีทั้งหมด สี่ ตัว โอเคมาเรามาลองกดเปิดกันดีกว่านะครับถ้าเข้าใจไม่ผิดเนี่ยปุ่มเปิดคืออยู่ด้านขวามือของเครื่องนะครับ มาแล้วครับ รอโหลดพร้อมกันเลย ดูซิว่ามันเป็นอย่างไรสำหรับการโหลดครั้งแรก โอเค ตัวนี้เนี่ยคือเขาจะให้มาเป็น Android นะครับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ เราไม่ได้ใช้ Android นานเหมือนกันเนาะ ก็ต้องมาดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้าง มีรูหูฟังนะครับ สามจุดห้า มิลให้ อันนี้ด้านล่างนะ ตัวด้านล่างเครื่องนะครับ จะมีรูหูฟังเห็นปะยึบแบบนี้ กล้องนี้ก็ไม่ค่อยโฟกัสนะ สงสัยได้ซื้อกล้องใหม่แล้วแหละ <laughs> Mi ยู ไอ สิบเอ็ด นะครับ อันนี้คือเป็นตัวที่ระบบปฏิบัติการของ Mi ที่ทับอยู่บน Android นะครับ ถ้าเราเข้าใจไม่ผิด Android เนี่ยคือมันเป็น Open Source ใช่ปะคือแต่ละค่ายเนี่ยจะต้องไปเขียน โอ เอส ของตัวเองนะครับ มาทีนี้เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดเข้าไปเลยนะ มันมีแบบนี้ใช่ป่ะ เราก็จิ้มถัดไปเลยครับ เสร็จปุ๊บเลือกภาษานะ เลือกภาษาไทยครับ เพิ่มขนาดข้อความก็ได้เนี่ย คือมันมีให้เลือกเลยแบบเพิ่มขนาดข้อความด้านหน้าเลยนะครับ เราจะไม่ให้ดูจอแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปดูจอกันแบบตอนที่ลองเล่นกับคอมนะ เปิดไปเรื่อยๆเลย เลือกพื้นที่ของคุณอยู่ประเทศไทยครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้เราต่อ Wi-Fi จริงๆยังไม่ต่อก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเลือกต่อไปเลยนะครับ เพื่อความสะดวกเวลาที่เราล็อกอินต่างๆนะ เชื่อมต่อแล้วครับหื อืมมาแล้วเราพร้อมใช้งานนะครับ เข้าไปเลย ตอนนี้เนี่ยคือเขาจะหาซิมการ์ดยังไม่มีก็ข้ามไปก่อนได้นะครับ โอเค ขอเก็บเครื่องแป๊บชอบความที่แบบว่าเขาแถมเคสมาให้มากเลยว่ะ ก่อนที่จะไปซื้อเคสเนี่ยบางทีเราซื้อมือถือออนไลน์มาอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเอาเคสอะไรไปใช้ใช่ปะเขาก็มีเคสแบบให้ใช้ไปก่อนนะครับ นี่คือหนึ่งในความใส่ใจของผลิตภัณฑ์ ตอนนี้รอเครื่องอัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เขาเช็คอัปเดตต่างๆเรียบร้อยแล้วนะเขาก็จะมาให้เราคัดลอกข้อมูลจาก Google นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้ Android กันอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะมี Gmail หนึ่งอันใช่ปะเราสามารถเอาข้อมูลเก่าๆจาก Gmail เดิมเนี่ยมาใส่ในนี้ได้เลยนะครับ ด้วยการล็อกอินแค่นั้นเองเนาะ โอเค ตอนนี้ผมจะเลือกแบบไม่คัดลอกไปก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่าเปิดเข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกเลยนะว่าผมอะชินกับการใช้มือถือเครื่องใหญ่นะเว้ย เครื่องเนี้ย ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่พอดีมือมากเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามือผมจริงๆมันก็จะใหญ่หน่อย เออ มันก็เหมาะที่จะเล่นกับเครื่องประมาณนี้นะครับ น้ำหนักโดยรวมถ้าเกิดสมมติว่าเราถือแบบนี้เนี่ย พูดเลยว่ามันก็ไม่หนักเกินไปนะครับ คือเวลาที่เราเล่นมือถือที่มันหนักมากๆอ่ะ เล่นไปสักพักเราจะปวดข้อมือเว้ย ใครเป็นบ้างปะถ้าเกิดใครเป็นเนี่ยคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าระหว่างที่เรากำลังลงชื่อเข้าใช้ Google นะครับ เราก็มีแขกเข้ามานะครับที่บ้าน ก็เลยลงไปรับแขกนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ หลังจากที่เราเปิดนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เรานะครับ จะมาล็อกอินด้วย Gmail โอเค แล้วก็ G ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสำหรับใครที่ยังไม่มี Gmail นะครับ ก่อนจะใช้ Android เนี่ยแนะนำว่าต้องสมัครนะครับ ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตปุ๊บก็สามารถสมัครได้เลยนะ วิธีการสมัครถ้าใครอยากจะดูนะครับ เข้าไปดูที่ Google ได้นะครับ ไม่ใช่ Google ดิ <laughs> เข้าไปดูที่ช่อง YouTube ผมก็มีนะ โอเค Google โอเค Google ตอนนี้เราตั้งค่าโอเค Google นะครับ <laughs> เวลาที่เราพูดว่าโอเค Google เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมาอีก โอเค ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เราใส่ทุกอย่างแล้วก็กดถัดไปถัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มนะครับ พาเราเข้าสู่ที่นี่แล้ว ทีนี้เขาก็จะมีให้เราเลือกขั้นสุดท้ายนะครับ ว่าจะเอาแบบล็อกอินด้วย Google Account ไหมอะไรแบบนี้จะล็อกอินด้วยอันอื่นอีกไหมหรือว่าจะล็อกอินด้วย Mi Account นะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถข้ามได้นะ เดี๋ยวเราข้ามไปเลยนะครับ ทีนี้ตั้งรหัสล็อกก็แล้วแต่ข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ มาเขาก็จะมีให้เลือก สอง แบบ คือมันมีธีมให้เลือก สอง อันนะ มันเขียนว่าคลาสสิกกับไร้ขีดจำกัดนะครับ เราจะเอาธีมแบบไร้ขีดจำกัด ชื่อภาษาไทยมันโคตรเท่เลยว่ะ <laughs> โอเค ทีนี้ก็จะถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ เขาจะเริ่มโหลดแอปพลิเคชันที่เป็นของ Mi มาให้เรานะ แบบนี้ฮะจึมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับโหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะครับ แอปพลิเคชันที่จำเป็นหรือว่าอะไรที่มันติดมากับของ Mi เนี่ยเขาก็จะโหลดให้เราเรียบร้อยเลยเนาะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกล้องกันดีกว่า แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำคลิปทดลองกล้องนะครับ ทั้งวิดีโอแล้วก็มือถือเนี่ยแยกต่างหากด้วยนะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับ โหกล้องชัดมาก อันนี้คือเราถ่ายย้อนแสงด้วยอาจจะฟังดูโมโมแต่ว่าตอนนี้เรากำลังลองเลนส์ทั้งอันทั้งสี่อันนะครับ ด้านหลังนี่มีสี่เลนส์ใช่ปะแต่ว่าตัวที่เป็นคูณหนึ่งเนี่ยจะเป็นกล้องที่ชัดที่สุด เดี๋ยวขอลองแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ่ายย้อนแสงแบบนี้เลยแล้วก็ลองซูมดูซิว่าเป็นอย่างไร โอ้โห ชัดมากแถมยังละลายหลังได้แบบโคตรสุดอะคือเขาจะมีโหมดให้เราเลือกเลยนะว่าแบบอยากจะใช้เป็นโหมดรูปถ่ายธรรมดา หรือว่าจะใช้แบบกล้อง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ อ๋อ คือเราต้องเลือกก่อนเว้ย ไหนขอลองถ่ายแบบหกสิบสี่ล้านดูดิ โอ้โห ชัดมากครับ ชัดแบบตาแตกอะ่ะ คือเพ่งทีนี่แบบสุดอะคมมาก นอกจากจะมีพวกกล้องรูปถ่ายธรรมดาแล้วนะครับ เขาจะมีแบบโหมดกลางคืน พาโนรามานะครับ โหมดกล้องโปร กล้องโปรนี่ก็คือเหมือนว่าเราสามารถปรับค่า ไอ เอส โอ ค่าอะไรต่างๆได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันในคลิปที่สอนใช้พวกกล้องพวกนี้กันแยกต่างหากเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้เนี่ยถ่ายกันดั้มแล้วกันนะ แล้วก็จะลองแบบถ่ายวิดีโอสั้นๆดูนะครับ มันมีถ่ายวิดีโอธรรมดาแบบถ่าย vlog ด้วย เฮ้ย คืออะไรวะเนี่ย มีฟังก์ชันน่าสนใจเยอะมากเลยอะตอนนี้นะครับเราลองแบบเข้าพวกที่เป็นกล้องหรืออะไรแบบนี้เนี่ย ถือว่า work มากนะ จริงๆแล้วอะถ้าสมมติว่าเราซื้อกล้องตัวนี้มาใช่ปะซื้อมือถือตัวเนี้ยเราสามารถใช้ขายของออนไลน์อะไรได้เลยอะมันไม่จำเป็นต้องไปซื้อกล้องโปรมาถ่ายรูปเลยเนี่ย เพราะว่าแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอมากแล้วนะครับสำหรับการที่เราจะถ่ายของอะไรสักอย่างเพื่อขายของอะ่ะ คือถ้าเราเลือกเป็นโหมดถ่ายรูปเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามเลนส์นะครับ เลนส์ macro ใช่ปะถ่ายใกล้ เลนส์ธรรมดา แล้วก็ ถ่ายแบบเลนส์วายนะครับ เลนส์กว้าง รู้สึกว่าเจ๋งมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำคลิป สอง อันนะครับ อันนึงเนี่ยก็คือเราจะลองกล้องกันให้ดูเนาะ แล้วก็สอนวิธีใช้นะครับ กับอีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเล่น อาร์ โอ วี ดูครับว่ามันสามารถเล่นเกมได้ลื่นไหลแค่ไหนนะครับ แล้วมันจะลื่นกว่าที่เราใช้กับ iOS หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะลื่นกว่ารุ่นอื่นๆ ที่เราเคยใช้มาบ้างไหม เดี๋ยวจะมาเล่าความรู้สึกให้ฟังนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะ ผมฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยครับ และเดี๋ยวเจอกันใหม่กับผมตูมตามครับในคลิปหน้า บ๊ายบาย คนที่ชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ได้ครับ เจอกันฮะ บายครับ